พ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อน และท่านมีแอปถุงเงินอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าไม่มีแบนเนอร์คนละครึ่ง plus มาในแอปถุงเงิน ท่านต้องทำอย่างไรในการสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ สิบห้า ตุลาคม หกแปด เป็นวันแรกเลยครับ ที่ทางรัฐบาลเปิดโอกาสให้กับร้านค้า สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ตั้งแต่วันนี้ สิบห้า ตุลาคม จนถึง สิบเก้า ธันวาคม หกแปด นะครับแต่ทีนี้หนึ่งในปัญหาสำคัญที่หลายคนเจอคือ เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในอดีต แล้วก็มีแอปถุงเงินอยู่แล้ว แต่ปรากฏไม่มีแบนเนอร์คนละครึ่ง plus ให้กดเข้าร่วมโครงการต้องทำยังไง ผมโทรศัพท์ไปสอบถามธนาคารกรุงไทยมาเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจากสาเหตุก่อนนะครับว่าแบนเนอร์ไม่ขึ้นมาเพราะอะไร ข้อแรกอาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มเดิมนั้นไม่ได้มีการยืนยันสิทธิ์เฟสที่ห้าครับข้อที่สอง กระทรวงมหาดไทยอาจจะมีการตรวจสอบแล้ว สถานะกลับไม่มีข้อมูลครับ ข้อที่สามครับ ไม่ได้มีการชำระภาษีตามเงื่อนไขของเฟสที่ห้าครับ แล้วทีนี้วิธีการแก้ไขต้องทำอย่างไร ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้ท่านต้องทำการสมัครใหม่เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนการสมัครท่านเข้าไปในเว็บคนละครึ่ง plus dot com ก่อน แล้วจากนั้นดาวน์โหลดใบสมัครมาให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมเตรียมหลักฐานครับ โดยเฉพาะภาพถ่ายร้านค้าของท่านให้ชัดๆหน่อยนะครับ โดยเฉพาะภาพหน้าร้านภาพตอนท่านกำลังทำมาหากินอยู่ครับ แล้วจากนั้นไปขอการเซ็นรับรองจากเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งถ้าเกิดท่านอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ไปติดต่อสำนักงานเขตครับถ้าเกิดท่านอยู่ต่างจังหวัดไปติดต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านให้มีการเซ็นให้เรียบร้อย แล้วท่านเอาเอกสารทั้งหมดไปติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยใกล้สาขาไหนไปสาขานั้น แล้วจากนั้นท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ ใช้เวลาประมาณ สี่ วันได้นะครับ อันนี้คือกลุ่มที่มีแอปถุงเงินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นร้านค้าใหม่จริงๆเลยเนี่ย แล้วท่านต้องมีการดาวน์โหลดสมัครแอปถุงเงินด้วย ก็จะมีอีกเว็บหนึ่งก็คือเว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทยนะครับ แล้วก็ต้องเปิดบัญชีกับทางธนาคารกรุงไทยเขาด้วยนะครับ สงสัยอะไรสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 แล้วก็กด สาม นะครับ หรือติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทยก็ได้ครับ ว่าแต่ว่ามีพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เจอปัญหานี้บ้าง เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในอดีต แต่ว่าแบนเนอร์ไม่ขึ้นมาในแอปถุงเงิน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ ส่วนกลุ่มประชาชนทั่วไปอดใจรอครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดให้ท่านสามารถลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกแปด จนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด นี้นะครับ